ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆผู้สนใจทุกท่านนะครับ ที่กรอกข้อมูลมาทางอีเมลเพื่อรับข้อมูลข่าวสารการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์จากผมนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะมาขอแนะนำตัวกันสักหน่อยละกัน ผมชื่อสุรเทพ วงศ์เทพนิวัติ อายุ สิบแปด ปี การศึกษานะครับกำลังเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ปัจจุบันเป็นผู้นำสูงสุดของทีมฮีโร่ออนไลน์ และเป็นผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวิธีการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ ด้วยระบบของทีม Elite-ssc ทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของบริษัท Joy and Coin ครับ เดี๋ยววันนี้คุณจะรู้ครับว่าไอเด็กอายุ สิบแปด ปีคนนี้ครับ คิดต่างจากผู้ใหญ่หลายๆคนอย่างคุณยังไงบ้างครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนที่สองกันนะครับ มาดูข้อตกลงกันสักหน่อยแล้วกัน หากวันนี้นะครับคุณได้รับชมวิดีโอบทเรียนที่สองเป็นบทเรียนแรกก็ผมก็ขอแนะนำให้กลับไปดูที่อีเมลที่คุณใช้กรอกข้อมูลเข้ามาก่อนครับ แล้วเลือกชมวิดีโอบทเรียนที่หนึ่งก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ส่วนข้อสองนะครับ ก็เหมือนเคยครับ ตั้งใจชมวิดีโอนี้ให้ดีๆนะครับ แล้วชีวิตคุณจะไม่เหนื่อยไปทั้งชีวิตครับ ไม่ยากเลยครับ ไม่ยากเลยครับ วันนี้ ไม่ยากเลยครับ วันนี้แค่คุณลองทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่าดูครับ หรือน้ำครึ่งแก้วก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมไปซะทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเชื่อผมไปซะทุกเรื่องหรอกครับ แค่นำสิ่งที่ผมพูดกลับไปลองคิดดู แค่นั้นก็พอแล้วครับ บทเรียนที่สองนี้ บทเรียนที่สองนี้นะครับ คิดยังไงให้รวย หลายๆคนอาจจะกำลังสงสัยกันอยู่นะครับ กันอยู่ใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกอีก ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูว่าสิ่งที่ทำให้คนรวยกับคนจนแตกต่างกันมากเลยก็คือ ความคิดครับ เดี๋ยววันนี้คุณจะรู้นะครับว่าคนรวยเขาคิดยังไง แล้วคนจนเขาคิดยังไง เขาถึงบอกไงล่ะครับ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน แล้ววันนี้คุณจะรู้ครับว่าคนรวยเขาคิดไม่เหมือนคนจนอย่างไร เคยคิดไหมครับว่าทำไมคนรวยถึงรวยเอารวยเอา แต่คนจนกลับจนเอาจนเอาครับ ดูดูในรูปสิครับ คนรวยใช้เงินทำงานแทน แต่คนจนใช้ความรู้ที่เรียนมาทำงานอย่างหนักเพื่อแลกกับเงิน เท่านั้นเองจริงไหมครับ นี่คือข้อเปรียบเทียบความคิดของคนรวยกับคนจนนะครับ คนรวยคิดการใหญ่ คนจนคิดการเล็ก คนรวยจะกุมชะตาชีวิตของตัวเอง คนจนชีวิตจะถูกลิขิตให้เป็นแบบนี้แบบนั้น คนรวยมองทุกอย่างเป็นโอกาสครับ แต่คนจนมองทุกอย่างเป็นอุปสรรค คนรวยเลือกรับเงินตามผลงาน แต่คนจนเลือกรับเงินตามเวลาที่ทำต่างหากครับ คนรวยสนใจรายได้จากสินทรัพย์ แต่คนจนสนใจรายได้จากการทำงาน คนรวยเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา คนจนรู้สึกว่าตัวเองทำได้แค่นี้ก็พอแล้ว คนรวยทำงานหนักเพราะรักเป็นปัจจัยหลักครับ แต่คนจนทำงานเพราะเงินเป็นปัจจัยหลัก ต่างกันมากไหมล่ะครับ คนจนจะยอมเสียเวลาเพื่อประหยัดเงินครับ แต่คนรวยจะยอมเสียเงินเพื่อประหยัดเวลา ใช่แล้วครับ คนรวยสร้างระบบที่จะสร้างรายได้ให้เขา อยู่ตลอดเวลา แต่คนจน ใช้แรงของตัวเองทำงานให้กับระบบเพื่อแลกกับเงินแค่นั้นเองครับ แล้วคุณลองมาดูนะครับว่ารายได้ ในโลกนี้มีอยู่แค่สองประเภทเองครับ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบ Active ก็คือการ ทำงานเพื่อเงินแบบโดยใช้แรงกับเวลา โดยใช้แรงบวกกับเวลาเพื่อไปแลกกับเงิน เพื่อที่จะได้ไข่ทองคำมาเท่านั้นเองครับ ง่ายๆเลยก็คือต้องทำงานถึงจะได้ตังค์ครับ ถ้าวันไหนคุณป่วย หรือว่าคุณไม่สบาย คุณหยุดทำงานไป เช่นงานประจำรายได้ของคุณก็จะหยุดไปด้วยครับ ส่วนรายได้ในแบบที่สองนะครับ รายได้แบบ passive ก็คือการใช้แรงบวกกับเวลาเพื่อสร้างห่านทองคำนั่นเองครับ ส่วนตัวเจ้าห่านทองคำนี้นะครับ มันก็จะออกไข่เป็นไข่ทองคำนี่ไงครับ คือสิ่งที่คนรวยเขาทำกันยังไงล่ะครับ คือทำแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็หยุดทำไปได้ตลอดชีวิตการใช้เงินต่อเงินนั่นเองครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณจะได้รู้จักเงินสี่ด้านครับว่ามันเป็นยังไง แล้วมันมีความหมายกับชีวิตคุณมากขนาดไหน แต่ก่อนอื่นจะอยากจะให้ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งซ้ายครับ คนทั่วโลกประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ฝั่งนี้ครับ ทุกคนครับทำงานเหมือนกันไม่แปลกครับ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่ง รับเงินเป็นรายวินาที รับเงินเป็นรายวัน แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งรับเงินเป็นรายเดือน คุณว่ามันแปลกไหมล่ะครับ ทุกคนใช้เวลาเรียนครับ ยี่สิบ ปีครับ ทำงาน สี่สิบ ปี แต่ได้ใช้เงินยามเกษียณแค่ ห้า ปีเองครับ แต่คนฝั่งขวาสิครับ มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อนาคตแล้วครับ คุณจะได้เป็นคน ห้าเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งขวานี้ครับ คน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ้าของธุรกิจหรือนักลงทุนนั่นเองนะครับ เขามีรายได้แบบ passive income ก็คือใช้ระบบ ให้ทำงานแทนเขาเองยังไงล่ะครับ เขาใช้เวลาเรียนแค่ ยี่สิบ ปี ทำงานแค่ ห้า ปี แล้วก็มีอิสรภาพไปตลอดชีวิตอย่างนี้ดีไหมครับ นี่แหละครับคือความฝันที่ใครๆหลายคนก็ยังเฝ้ารอมันอยู่ แต่คุณจะหาไม่ได้เลยจากงานประจำครับ จำสิ่งที่ผมบอกไว้ในวันนี้ให้ดีครับ คนที่รวยที่สุดมองหาวิธีการ สร้างเครือข่าย ในขณะที่คนอื่น มองหางานประจำทำ คุณว่ามันต่างกันมากไหมล่ะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คุณจะได้รู้จักคนที่แต่งหนังสือเล่มนี้ครับ โรเบิร์ต คิโยซากิครับ เป็นผู้เขียนหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกรวยนะครับ เขาก็ได้กล่าวไว้ครับว่า ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย จะเป็นธุรกิจที่เปิดโอกาสให้เราสร้างความมั่นคงได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า เสี่ยงน้อยกว่า และรวดเร็วกว่าเส้นทางแบบเดิมที่คุณ ที่เขาเองเคยเดินผ่านมาหลายๆหลายเท่านักครับ คนที่รวยที่สุดในโลกมองหา วิธีการสร้างเครือข่าย ในขณะที่คนอื่นๆทั่วไปมองหางานประจำ ทำเป็นอาชีพหลักครับ เดี๋ยวเราไปชมวิดีโอแนวคิดของเขากันได้เลยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
คุณเคยรู้สึกไหมว่ากำลังถอยหลังเข้าคลองทั้งที่ทำตามกฎทุกอย่าง ทนทำงานหนักอดทนกับเจ้านายเพื่อเงินเดือนขึ้นปีละครั้ง อดออมประหยัดทุกทางเท่าที่จะทำได้ มันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณกำลังทำงานกับระบบที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จทางการเงิน แต่บางอย่างไม่เข้าท่า กฎที่ว่านี้มันชักไม่ชอบกล ระบบต่างๆกลับล้มเหลว คุณชักหน้าไม่ถึงหลัง เรื่องก้าวไปข้างหน้าเหรอไม่ต้องพูดถึง เกษียณแล้วเหรอลืมไปได้เลย ทุกวันนี้ก็แค่รอดไปวันๆคุณอยากสร้างความมั่นคงทางการเงินและความมั่งคั่ง แต่มันก็ไม่เป็นผล แล้วที่เล่นตามกฎมาตลอด มันจะพาเราไปถึงไหน หากคุณเปลี่ยนแปลงมุมมองเสียใหม่ เปลี่ยนค่านิยมบางอย่าง เปลี่ยนกฎเกณฑ์ไปบ้าง คุณก็จะพบว่ามันมีอีกกฎหนึ่งที่เหมาะกว่าสำหรับคนที่อยากจะรวย ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน นักลงทุนและนักเขียน ผู้ประสบความสำเร็จ โรเบิร์ต คิโยซากิ จะมาให้ข้อมูลที่จำเป็นให้คุณมีแผนการสร้างและขยายระดับความมั่งคั่งอย่างได้ผลจริง คิโยซากิเป็นนักเขียนติดอันดับขายดีของนิวยอร์กไทม์มีผลงานเช่นพ่อรวยสอนลูกและเรื่องอื่นๆ งานเขียนของเขาสร้างยอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านเล่มทั่วโลก วันนี้คิโยซากิจะมาแบ่งปันแนวคิดที่พลิกโฉมธุรกิจของเขากับคุณ ในลักษณะเดียวกับที่พ่อรวยเคยแบ่งปันกับเขา นี่จะเป็นข้อมูลที่คุณใช้เปลี่ยนแปลงชีวิตจากการทำงานเพื่อเงินไปสู่การให้เงินทำงานเพื่อคุณ ข้อมูลที่จะนำอิสรภาพมาสู่คุณได้ เรื่องราวของพ่อรวยสอนลูกเป็นเรื่องของพ่อสองคนที่มีค่านิยมต่างกัน และให้คำแนะนำที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ซึ่งไม่มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือเสียดสีค่านิยมของใครนะครับ เพียงแต่ว่ายกความแตกต่างให้เห็นกันเท่านั้น ตัวอย่างเช่น พ่อจนผมมักจะสอนว่าตั้งใจเรียน ทำการงานให้ดี หางานดีๆทำ ทำงานหนักเข้าไว้ ใช้จ่ายอย่างประหยัด รู้จักเก็บออม อย่าสร้างหนี้ แล้วก็มีแผนเกษียณอายุที่ดี นั่นคือสิ่งที่พ่อจนสอนผม แต่พ่อรวยกลับสอนผมว่าลูกไม่มีทางรวยจากการทำแบบนั้นหรอก เพราะไม่มีใครรวยได้จากการทำตามแผนนั้น แต่คุณก็คิดว่าการรู้จักเก็บเงินเป็นวิธีสร้างเงินไม่ใช่หรือ ถ้าคุณพิจารณาค่าของเงินในระยะ สี่สิบ ปีก็จะเห็นว่าเงินมันถูกออกแบบในเชิงเศรษฐศาสตร์ให้มีมูลค่าลดลงทุกๆปี แล้วคุณจะมานั่งเก็บออมสิ่งที่ลดค่าลงทุกปีไปทำไม และนี่ก็มีความหมายสำหรับคนที่หวังพึ่งแผนเกษียณอายุว่า หลังจากวันที่เราเกษียณอายุไปค่าของเงินจะลดลงเรื่อยๆ ในขณะที่ค่าครองชีพกลับสูงขึ้น พ่อรวยผมบอกว่านี่เป็นคำแนะนำที่ไม่เข้าท่า และนี่เป็นเพียงค่านิยมที่ต่างกัน แต่นี่มันขัดกับทุกอย่างที่เคยได้ยินมานะครับ ภาพที่สำคัญมากๆที่พ่อรวยแสดงให้ผมดูตอนที่ผมยังเด็กๆ คือแผนภูมิที่เรียกว่าแผนภูมิเงินสี่ด้าน แต่ละด้านจะแสดงให้เห็นถึงคนแต่ละประเภทที่ประกอบกันขึ้นเป็นประชากรของโลกธุรกิจ พ่อรวยบอกว่าในโลกธุรกิจมีคนที่จัดอยู่ในกลุ่ม E ซึ่ง E หมายถึง Employee หรือลูกจ้าง และพวกลูกจ้างนี้เองที่เราสามารถระบุพวกเขาได้จากค่านิยมหลักของพวกเขา ในฐานะลูกจ้างไม่ว่าเป็นประธานบริษัทหรือภารโรง พวกเขาจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคำนั้นก็คือพวกเรามองหางานที่ปลอดภัยมั่นคงและมีสวัสดิการดีๆ นั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขามาเป็นลูกจ้าง เพราะค่านิยมหลักของเขาคือความมั่นคง อีกพวกหนึ่งในสี่พวกคือเจ้าของธุรกิจ หรือพวกที่เป็นนายตัวเองที่เรียกว่า self employed หรือกลุ่ม S และอีกก็เช่นกันนะครับ พวกเขามีคำกล่าวเหมือนกันว่าถ้าอยากทำให้มันดีก็ต้องทำเอง S หมายถึงโซโล่ครับ พวกศิลปินเดี่ยว ชอบทำอะไรเองคนเดียว ที่อยู่ทางด้านขวาของเงินสี่ด้านคือพวก B และสิ่งที่พ่อรวยเอ่ยถึงก็คือ B ก็คือ Big Business ธุรกิจขนาดใหญ่หรือ Bill Gates Forbes บอกว่าธุรกิจขนาดใหญ่คือพวกที่มีพนักงาน ห้าร้อย คนขึ้นไป คำกล่าวพวกเขาต่างจากไป พวกเขากล่าวว่ามองหาระบบงานดีๆ เครือข่ายดีๆ และหาคนเก่งๆ มาช่วยทำธุรกิจ พวกเขาต่างจากพวก S ตรงที่พวกเขาไม่อยากเข้ามาบริหารด้วยตัวเอง แต่ต้องการจ้างคนเก่งๆ มาบริหารแทน และส่วนที่สี่ของเงินสี่ด้านก็คือพวก I คือ I มาจาก Investor หรือนักลงทุน และนี่คือพวกที่ให้เงินทำงานแทนพวกเขา คนกลุ่มนี้คือพวกที่หาคนอื่นมาทำงานให้ ส่วนพวกนั้นก็คือพวกที่ทำงานให้คนอื่นรวย ในช่วงต้นๆของชีวิตผมพ่อจนของผมนั่นแหละ ที่บอกผมว่า รู้ไหมโรเบิร์ตลูกควรเรียนหนังสือหางานดีๆทำ ดังนั้นค่านิยมหลักของพ่อจนของผมก็คือการเป็นลูกจ้าง ท่านต้องการงานที่มั่นคงการเลื่อนตำแหน่งและเงินเดือนที่สม่ำเสมออะไรทำนองนั้น และพ่อรวยของผมก็อีกนั่นแหละที่พูดว่า รู้ไหมโรเบิร์ตถ้าลูกอยากจะรวย ลูกต้องเรียนรู้วิธีสร้างธุรกิจ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เข้าท่าสำหรับท่านที่จะทำงานหนักเพื่อสร้างธุรกิจ อะไรที่คุณเป็นเจ้าของมัน เป็นอะไรที่คุณถ่ายทอดตกทอดให้ทายาทรุ่นหลังได้ ในขณะที่พ่อจนของผมสอนให้ทำงานหนัก พ่อรวยก็สอนว่าทำไมต้องทำงานหนักกับสิ่งที่คุณไม่มีวันเป็นเจ้าของ และอาจจะถูกไล่ออกทุกเมื่อ และนี่เป็นค่านิยมที่แตกต่างกันอีกประการหนึ่ง พ่อรวยแนะนำให้ผมเรียนรู้วิธีจะเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุน และนี่แหละครับก็คือความแตกต่างที่สำคัญ ในด้านนี้ของด้านเงินสี่ด้าน คนพวกนี้ทำงานเพื่อความมั่นคง พวกเขาทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพ ในอีกด้านหนึ่งค่านิยมที่พวกเขาต้องการก็คือ พวกเขาต้องการอิสรภาพ พวกเขาไม่ต้องการที่มารับจ้างทำงานอีกต่อไป พวกเขาไม่อยากต้องทำงานไปตลอดชีวิต ดังนั้นความงดงามของการสร้างธุรกิจและการเรียนรู้การลงทุนคือสร้างรายได้ที่ไม่ต้องออกแรงทำงานหรือ passive income คือคุณทำงานหนักเพียงไม่กี่ปีแรกแล้วก็มีรายได้หลั่งไหลเข้ามาถึงคุณอย่างไม่จบสิ้นไปตลอดชีวิต แล้วจากธุรกิจต่างๆมากมายคุณจะเลือกธุรกิจประเภทไหนล่ะ เหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกธุรกิจเครือข่ายให้เป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ ก็เพราะบริษัทเหล่านี้จะทำงานร่วมกับคุณเพื่อสร้างทักษะทางธุรกิจให้คุณ และสร้างให้คุณร่ำรวยขอให้ระลึกว่ามันไม่ใช่เงินที่ทำให้คุณรวยนะครับแต่มันเป็นทักษะทางธุรกิจและนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันจึงเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบใช้เวลานานเท่าที่ต้องการเพื่อให้ได้ทักษะในการทำเงินเป็นทักษะที่ใช้ได้ชั่วชีวิต อีกประเด็นหนึ่งคือการลงทุนที่ต่ำมากไม่มีที่ไหนแล้วครับที่สามารถเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงินไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทแถมยังได้ทักษะธุรกิจด้วยสำหรับคนที่ต้องการย้ายจากซีกซ้ายมาสู่ซีกขวา ผมแนะนำให้เข้ามาสู่ธุรกิจเครือข่ายคือคุณสามารถเริ่มต้นได้ในราคาต้นทุนที่ต่ำและนี่คือเหตุผลที่ผมแนะนำให้ทุกคนหันมาพิจารณาธุรกิจเครือข่าย ถ้าหากคุณอยากสร้างธุรกิจอย่าง Microsoft ก็คงต้องใช้เงินนับร้อยนับพันล้านแต่ธุรกิจเครือข่ายให้โอกาสคุณเริ่มต้นโดยการลงทุนที่ต่ำพวกเขาก็ยังอดทนกับคุณใช้เวลาให้กับคุณเพื่อย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งนี้และเหตุผลที่เป็นเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนส่วนใหญ่ก็เพราะมันต้องใช้เวลาที่จะเปลี่ยนค่านิยมเหล่านั้น และที่สำคัญกว่านั้นก็คือเมื่อคุณใช้เวลาไปแล้วประมาณหนึ่งปีสองปีหรือห้าปีไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ทันทีที่คุณเห็นคุณค่าที่เป็นคุณค่าหลักของด้านนี้ มันก็ไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้อีกแล้วล่ะครับ ทุกวันนี้ผมไม่มีวันกลับไปทำงานอีกแล้วหาไปทำไมล่ะครับผมขออยู่ด้านนี้ดีกว่าอยู่สร้างบริษัทจ่ายภาษีน้อยๆทำรายได้มากๆแต่กุญแจสำคัญก็คือคนคนนั้นจะต้องเปลี่ยนค่านิยมจากพ่อจนมาสู่ค่านิยมของพ่อรวยและนี่คือสิ่งในความโดดเด่นของธุรกิจเครือข่าย พวกเขาให้เวลากับคุณพร้อมด้วยการลงทุนที่ต่ำทำงานไปกับคุณจนกว่าคุณจะย้ายมาด้านนี้สำเร็จ ทรัพย์สินอย่างหนึ่งที่คนเราสร้างได้คือสร้างธุรกิจ มันเป็นสิ่งที่ฉลาดที่คนเราพึงกระทำ แต่เขาบอกกันมาว่าทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นหนทางสู่ความสำเร็จที่แน่นอนนะ หลายปีมาแล้วผมตัดสินที่จะไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนอีกต่อไปผมสร้างคุณค่าได้น้อยกว่า จำได้ไหมครับว่าพ่อจนผอมจนว่าให้เรียนหนังสือหางานดีๆทำไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือบริษัทใหญ่ๆแต่พ่อรวยกลับสอนผมว่าจะไปทุ่มเทกับสิ่งที่ไม่มีวันเป็นของเราไปทำไม เราเอาตำแหน่งไปขายก็ไม่ได้งานของเราไปตกทอดไปสู่ลูกหลานก็ไม่ได้การเป็นลูกจ้างจึงดูไม่เข้าท่าเลยสำหรับผมผมว่ามันดูเข้าท่ากว่าที่จะสร้างธุรกิจแล้วก็จ้างคนอื่นมาทำงานเหตุผลในประการหนึ่งก็คือคุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยในฐานะลูกจ้างเช่นคุณอาจจะถูกไล่ออกได้ทุกเมื่อหรือทุกวันนี้มีสิ่งที่เรียกว่าการควบรวมกิจการที่บริษัทหนึ่งไปซื้อกิจการจากบริษัทหนึ่งดังนั้นคุณอาจจะเป็นพนักงานชั้นยอดของบริษัทคุณแต่อีกบริษัทหนึ่งที่เข้ามาซื้อกิจการอาจจะปลดคุณก็ได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะมันฟังดูเข้าทีจนเกือบจะเกินความจริงนี่มันเป็นพวกแผนรวยทางลัดอีกหรือเปล่า นี่ไม่ใช่สูตรรวยทางลัดแน่นอนครับ คุณไม่สามารถทำมันสำเร็จเพียงข้ามคืนมันต้องใช้เวลาผมจำตอนแรกๆที่ผมย้ายจากด้านซ้ายไปอีกด้านหนึ่งนั่นมันหลายปีมาแล้วตอนที่ผมลาออกจากงานและผมต้องอาศัยรายได้จากบริษัทที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อเลี้ยงตัวเอง ดังนั้นผมจึงเข้าใจความกลัวนี้ดี สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำเอาไว้ก็คือมีคนอยู่สองพวกในโลกนี้พวกหนึ่งคือพวกที่จะบอกคุณว่า คุณไม่มีวันทำสำเร็จหรอก และก็มีคนอีกแบบนี้มากมายที่ผมรู้จักทั้งเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องที่พูดว่าแกมันโง่อย่าไปทำอะไรแบบนั้น ส่วนพวกที่สองคือพวกที่พูดว่าลุยไปเลย คุณทำได้ไม่ต้องกังวลอะไรเราจะช่วยคุณ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญคือการให้การสนับสนุนเพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง จุดเด่นของธุรกิจเครือข่ายก็คือ พวกเขาจะให้การสนับสนุนกับคุณเป็นการส่วนตัวนานที่สุดเท่าที่จะจำเป็นต้องใช้ จนกว่าคุณจะสามารถย้ายจากด้านซ้ายมาสู่ฝั่งพ่อรวยได้ แต่เราคิดเสมอนะครับว่าการได้เป็นเจ้าของกิจการของตัวเองเป็นการใช้ชีวิตอย่างที่ใฝ่ฝัน หนึ่งในความท้าทายของการเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระก็คือการเป็นนายของตัวเอง เป็นศิลปินเดี่ยว อย่างพวกคุณที่อยู่ในกลุ่ม S คุณอยู่แบบตัวคนเดียวทำทุกอย่างด้วยตนเองหมด ในขณะที่พวกฝั่ง B จะเป็นส่วนหนึ่งของทีม จะต้องพึ่งพาทีมของคุณและเชื่อใจทีมของคุณ ดังนั้นปัญหาของการเป็นพวกกลุ่ม S ก็คือสมมุติว่าคุณเกิดประสบอุบัติเหตุรายได้ของคุณก็หยุดลงและสมมติว่าถ้าอายุมากขึ้นและไม่ได้ออมเงินไว้พอเพียงที่จะเกษียณ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องทำงานไปตลอดชั่วชีวิต เพราะคุณไม่มีอะไรที่จะพึ่งอาศัยได้ ไม่มีทีมที่คุณจะพึ่งได้เลย ดังนั้นปัญหาประการหนึ่งของพวกกลุ่ม S ก็คือคนส่วนใหญ่กล่าวไว้ว่าเป็นสิ่งที่น่าพอใจที่สุดการทำงานคนเดียว นั่นคือคุณอยู่คนเดียว อยู่ลำพังจริงๆนะครับ ส่วนตัวผมพอใจที่จะพึ่งทีมมากกว่า พวกเขาพึ่งผมได้และผมก็พึ่งพวกเขาได้ มันดูจะเป็นหนทางที่ฉลาดนะ แต่การเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องยาก แล้วต่างรู้ดีนะครับว่าโลกได้เปลี่ยนไปแล้ว บางครั้งสิ่งที่ยากที่สุดคือการเปลี่ยนตัวเอง ในฐานะที่มีคนอายุ เป็นคนที่มีอายุมากคนหนึ่งผมก็รู้ว่ายิ่งแก่ตัวก็ยิ่งติดกับวิธีเดิมๆ และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ธุรกิจเครือข่ายมอบให้ผู้คน และนี่แหละทำให้มันเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบ พวกเขาเปิดโอกาสให้คุณใช้เวลาได้เต็มที่ ในการปรับเปลี่ยนภาวะทางความคิด อารมณ์และร่างกายเท่าที่จำเป็นในการย้ายจากฝั่งซ้ายมาสู่ฝั่งขวาของพ่อรวย ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องใหญ่ เป็นสิ่งที่เอื้อเฟื้อมาก เป็นแนวทางที่อดทนมากในการที่พวกเขาสนับสนุนให้คุณในช่วงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ดังนั้นจงระลึกไว้เสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมักสร้างความหนักใจเสมอ แต่บางครั้งก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง แต่หากคุณรู้ว่ามันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลงแล้ว ดังนั้นธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณก็ได้ ธุรกิจเครือข่ายอาจจะเป็นธุรกิจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับคุณ ขอรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายที่ดีจากผู้ที่ให้ วี ซี ดี นี้แก่คุณ
ก็จบไปแล้วนะครับ กับแนวคิดของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ เป็นยังไงบ้างครับ ชมวิดีโอจบแล้วอยากมีชีวิตเหมือนคนฝั่งไหนดีครับ แน่นอนใครก็ใครๆก็อยากมีชีวิตแบบคนฝั่งขวาใช่ไหมล่ะครับ จะสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับว่าคนบางกลุ่มที่เป็นลูกจ้างมักจะมาลองทำธุรกิจส่วนตัวดู ก็คือเลื่อนจาก E เป็น S นั่นเองครับ แต่หารู้ไหมว่า การเปลี่ยนจากลูกจ้างต้องเปลี่ยนตัวเองมาเป็นเจ้าของกิจการแล้วนะครับ เหนื่อยยิ่งกว่าลูกจ้างเป็นสิบเท่าเลยครับ คุณว่าจริงไหมครับ ผมเข้าใจนะครับว่า ทำคนเดียวรวยคนเดียวก็ดีครับ แต่เหนื่อยคนเดียวไปตลอด ชีวิตอย่างนี้ผมไม่เอาด้วยเหมือนกันครับ เป็นคุณคุณเป็นคุณคุณเอาไหมล่ะครับ รับผิดชอบคนเดียวหมด รับผิดชอบคนเดียวทั้งหมดแล้วครับ เจ๊งก็เจ๊งคนเดียวครับ มันเหนื่อยยิ่งกว่า ที่เราคิดซะอีกนะครับ ยังไม่คุ้มกับอิสรภาพที่เสียไปด้วยเลย ใช่ไหมล่ะครับ ก็มีเรื่องจาก หนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูกรวยนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟัง กันสักหน่อยแล้วกัน วิดีโอเมื่อกี้นะครับเป็นเรื่องจริงนะครับ ของคุณโรเบิร์ต คิโยซากินะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจหรือว่าไม่เชื่อก็ลองไปดูข้อมูลหรือไปลองซื้อหนังสือของเขามาอ่านดูก็ได้ครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าพ่อก็ถามลูกนะครับว่าถ้ามีคนซื้อแขนลูกสักข้างหนึ่งลูกคิดว่าจะขายเท่าไหร่ ลูกก็บอกว่า อุ้ยใครจะบ้าขายแขนตัวเองล่ะครับพ่อ พ่อก็เลยถามอีกว่างั้นถ้าเกิด เขาเสนอให้ล้านหนึ่ง สนไหม ลูกก็บอกว่าสิบล้านก็ไม่ขายครับพ่อ พ่อ พ่อถามอะไรแปลกๆนะวันเนี้ย พ่อก็บอกว่าถ้าวันนี้ลูกไม่อยากขายแขนข้างหนึ่งเพื่อแลกกับ เงินสิบล้าน ลูกต้องคิดให้ดีๆ วันที่ลูกยกเอา ทั้งตัวทั้งหัวสมองให้กับคนอื่น โดยได้ค่าตอบแทนเป็นเงินเดือน เพียงหลักหมื่น ลูกคิดว่ามันจะคุ้มกันไหม ลูกถึงกับเงียบไปเลยครับ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าดีๆที่เก็บมาให้ฟังนะครับ บางคนนะครับ ทุ่มเทให้กับงานประจำแบบที่แบบที่เรียกว่าถวายตัวให้กับมันไปเลย ใช่ไหมล่ะครับ ทำไมคุณไม่เคยคิดกันเลยล่ะครับ ว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทกันนะกันอยู่ทุกวันนะครับ มันไม่มีวันเป็นของเราได้เลยครับ ยังทำให้ แล้วยังทำให้เจ้าของกิจการรวยเอารวยเอา ส่วนเราก็จนเอาจนเอาอย่างเงี้ยดีแล้วเหรอครับ ใช่ครับ ถ้า อยากรวยทำยังไงล่ะครับ ต้องเป็นนายตัวเองครับ คนรวยทุกคนเป็นนายตัวเองครับ และสิ่งที่ทำให้คนรวยก็คือธุรกิจหกประเภทนี้ครับ หนึ่ง ธุรกิจสินค้าและบริการก็เหนื่อยหน่อยนะครับ สอง ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ แค่บ้านยังเช่าเขาอยู่เลย จะเอาเงินไหนไปซื้อตึกซื้ออาคารกันล่ะครับ สาม ธุรกิจการลงทุน เล่นหุ้นเป็นไหมครับ จะเอาเงินไหนไปลงทุนเคยคิดบ้างไหมครับ แค่จะกินข้าวตอนนี้ยังไม่ค่อยจะมีเลยครับ สี่ ธุรกิจนักขายมืออาชีพ ชอบไหมล่ะครับ ต้องคอยไปคอยไปขายสินค้า ต้องคอยไปขายของอย่างนั้นนะเอาไหมล่ะครับ ห้า ธุรกิจเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต คุณคิดว่าคุณจะทันเด็กรุ่นใหม่เหรอครับ ทำ Facebook แบบพี่มาร์คได้ไหมครับ หก และธุรกิจที่ทำได้ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือธุรกิจเครือข่ายนี่เองครับ ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยแหละครับ ลงทุนน้อยที่สุด แต่ผลตอบแทนมหาศาลครับ แล้วก็ยังเป็นธุรกิจที่เหมาะกับมือใหม่มากที่สุดเลยครับ นั่นก็คือธุรกิจเครือข่ายนี่เองครับ หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่ามันลงทุนน้อยผลตอบแทนสูง สอง ทำได้ง่ายที่สุด มีโอกาสประสบความสำเร็จ สาม มีทักษะจากการทำธุรกิจ ที่ได้จากการทำงานเป็นทีมครับ อย่างที่คุณโรเบิร์ต คิโยซากิได้บอกไว้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้มันไม่ใช่แค่เงินครับ แต่มันคือทักษะที่คุณจะใช้ในการสร้างเงินต่างหากครับ ช่วงแรกมันก็เหนื่อยมากครับ ช่วงเนี้ยเหนื่อยมากเงินน้อยครับ แต่ว่าช่วงหลัง เงินเหนื่อยน้อยแต่เงินมาก เป็นธรรมดาของธุรกิจเครือข่ายครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายมันสร้างคนให้มาทำงานแทนคุณยังไงล่ะครับ ห้า ใช้เวลาสร้างธุรกิจและหยุดทำมัน ก็ยังมีเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิตอย่างนี้เอาไหมครับ ชอบเลยใช่ไหมล่ะครับ หก นะครับ สามารถส่งต่อความสำเร็จให้กับ ผู้อื่นได้นะครับ พูดง่ายๆเลยก็คือว่ารวยแล้วทำให้คนอื่นรวยได้ บอกให้คนอื่นรวยได้อีกครับ มีธุรกิจแบบไหนทำได้แบบนี้บ้างไหมครับ ผมถึงบอกไงครับว่าธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่สวยงาม สวยงามมากเลยครับ แล้วจะเลือกทำบริษัทไหนล่ะครับ ประเทศไทย มีเป็นร้อย มีเป็นพัน มีเป็นหมื่นบริษัท เป็นเจ้าของเซเว่นเอาไหมครับ แค่สองล้านเอง ขายกาแฟเอาไหมครับ แค่ร้านต้นๆเอง คุณจะลองเสี่ยงดูไหมล่ะครับ แต่เขาไม่รับประกันนะครับว่าคุณจะขายได้กำไรหรือเปล่า หรือจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่วันนี้นะครับ เป็นโชคดีที่คุณได้มาเจอกับผมก่อน แล้วผมก็ได้เลือกบริษัทที่ดีที่สุด ครบที่สุด มั่นคงที่สุด ลงทุนน้อยที่สุด ไว้ให้คุณแล้วครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาลองผิดลองถูกอย่างนี้ดีไหมครับ บางคนนะครับทำมาเป็นสิบสิบบริษัทก็ยังไม่รวยสักที แต่ในวิดีโอหน้า แต่ในวิดีโอบทเรียนที่สามเนี่ยแหละครับ คุณจะได้รู้ว่าตัว ธุรกิจที่มันที่ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกัน แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเลยครับ อย่างที่ผมบอกไว้ในวิดีโอที่แล้วแหละครับ เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะรวยได้ครับ แล้ววันนี้คุณเลือกที่จะรวยแล้วหรือยังล่ะครับ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วหรือยังครับ คุณอยากมีชีวิตแบบไหนกันแน่ล่ะครับ อยากประสบความสำเร็จ ก็ต้องที่นี่ครับ มีบ้าน มีรถ มีอิสรภาพทางการเงิน มีอิสรภาพทางเวลา สองนะครับ หรืออยาก ตายอย่างไร้ค่าก็กลับไปทำงานประจำครับ ไม่มีมรดกอะไรเหลือให้ลูกหลานเลย เอาไหมล่ะครับ สำหรับในวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวิดีโอหน้านะครับ ใน วิดีโอบทเรียนที่สามนะครับ คุณก็จะได้รู้จักตัวธุรกิจ ที่ผมได้เลือกมาให้คุณ กันแล้วครับ จะเป็นธุรกิจแบบไหนต้องรอติดตามชม ทางอีเมลกันวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับบทเรียนถัดไปสำคัญมากนะครับ ถ้าคุณพลาดบทเรียนที่สามแล้ว คุณจะไม่รู้เลยครับว่าประเทศไทย มีขุมทรัพย์ที่ หรือธุรกิจดีๆที่คุณยังไม่ ได้ไปขุดมันเลยครับ แล้วผมเนี่ยแหละครับ จะเป็นแผนที่ลายแทงพาคุณไปเจอมันเองครับ สำหรับใครที่ต้องการรับชมวิดีโอบทเรียนที่สาม กันก่อนก็แอดเฟซผม ตามลิงก์ที่แนบมา ในอีเมลได้เลยครับ เพื่อขอรับชมวิดีโอจากผม ก่อนได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนที่สามครับ สวัสดีครับ